กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer อีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการกดสลับในเกมนี้นะครับผมซึ่งจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทดสอบการกดสลับนะครับผมปรากฏว่าผลที่ได้ก็คือเรา กดสลับไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับผมการกดสลับผมต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันยังทำได้อยู่นะครับผมไม่ใช่ว่ามันยัง ทำไม่ได้นะครับมันยังทำได้อยู่นะฮะเพียงแต่เราต้องทำสิ่งสิ่งนี้ครับผมเพื่อที่จะให้มันกลับมากดสลับได้แบบปกติอ่าเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูอันนี้น้องๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาบอกในคลิปคลิปนี้เลยละกันนะครับต้องบอกว่าระบบการกดสลับนี่อันนี้คือผมขอพูดเลยนะ ไม่ใช่ว่ามันมันโกงหรือว่ามันอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการกดสลับของเราด้วยนะครับผมจริงๆเนี่ยเพียงแค่เราใช้แอปพวก auto click เนี่ยมันก็สลับให้เราแล้วใช่ไหมครับแต่บางคนอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยผมเล่นในคอมใช่ไหมคือไอ้โปรแกรมการกดสลับของผมเนี่ยมันมันไม่ค่อยแบบเสถียรแล้วมันก็หายากด้วยคือผมเนี่ยเวลาที่ผมเล่นผมจะใช้มือในการกดสลับแบบสดๆเลยซึ่ง มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแล้วถ้าให้พูดถึงเรื่องของการกดสลับในเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นการโกงผู้เล่นอื่นด้วยนะครับผมถามว่าทำไมผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราเข้ามาเล่นในเกมนี้ถ้าใครที่เล่นเกมนี้บ่อยๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันมีรถบัสรถสเต็ปรถสี่หนึ่งสี่รถ สองพัน ม้ารถ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ม้าอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมซึ่งถ้าเราไม่กดสลับ เวลาที่เราแข่งเนี่ยโอกาสที่เราจะแข่งรถชนะก็ไม่ไม่มีเลยอ่ะแทบไม่มีเลยนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้ระบบการกดสลับเนี่ยก็คือเอาไว้แก้ทางพวกรถบัครถสเต็ปอะไรแบบนี้ครับผมถึงแม้ว่ามันจะสู้ยากนิดนึงก็ตามเถอะแต่ยังไงก็คือเวลามันก็สูสีดีกว่าแบบว่าวิ่งธรรมดาใช่ไหมทุกคนอ่ะสิ่งที่ผมจะพูดก็จะมีประมาณนี้คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้โกงอะไรอ่ะเอาจริงมันไม่ได้โกงอะไรนะครับผมประมาณนั้นสิ่งที่ผมจะพูดนะครับแต่ก่อนผมจะใช้สลับอ่าผมจะใช้โหมด เอฟ ดับเบิลยู ดี ซึ่งเมาส์ผมชี้อยู่สลับกับโหมด Drift นะครับผมสลับกับโหมด Drift อ่าอันนี้คือการกดสลับแบบเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้หรือว่าเวอร์ชั่นเก่าหลังจากที่อัพเอ่อก่อนที่ยังก่อนที่จะอัปเดต อันนี้คือ step การกดสลับ แบบเวอร์ชั่นเก่าแต่ระบบใหม่นะครับผมเราต้องเปลี่ยนจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี กับ Drift Mode ให้เป็น เอฟ ดับเบิลยู ดี กับ อาร์ ดับเบิลยู ดี นี่ที่เมาส์ผมชี้อยู่สองตัวนี้อ่า ก็ผมก็ไปเห็นคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนั่นแหละก็มีน้องบางคนมาคอมเมนต์บอกว่ามันก็ยังสามารถใช้ได้ปกติอยู่ระบบการกดสลับนะครับผมยังใช้ได้อยู่เพียงแค่ต้องเปลี่ยนจาก Drift Mode มาเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี อ่าเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูในคลิปนี้นะครับผมนี่อันนี้คืออันนี้คือพระเอกของเรานะครับผมที่จะมาทำการโชว์แต่ผมต้องหารถที่เป็นแรงม้าแบบปกติก่อนนะไม่เอาพวกแบบ ใครก็ได้อะมามาให้หมดเลยมาใครก็ได้อะผมอยากเจออะแบบอยากเจอแบบตึงๆอะ ขอตึงๆหน่อยครับ โอ้โหมีส <laughs> มีสเต็ปการยกล้อด้วยนะ โอเคคันไหนตึงเอ้ยแม็กลาเล่นว่ะทุกคน แม็กลาเล่น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าพอดีเลยเอาชิบหาย แล้วเขาออกไปแล้วหรือเปล่า ปั๊มน้ำมันนะทุกคน คือเกมนี้เนี่ยเมื่อไหร่เขาจะอัปเดตปั๊มน้ำมันให้มันเติมได้หลายคันวะเนี่ยผมไม่เข้าใจแต่ส่วนมากนี่ผมก็ไม่ค่อยได้เติมหรอกนะเพราะว่าผมวิ่งหมดแล้วผมก็ใช้เงินซื้อเงินในเกมซื้อเลย อ่ะแต่คราวนี้ได้ได้ได้คิวแล้วโอเค <laughs> นี่แหละทุกคนเกมนี้คือ มันมีความสมจริงอยู่ก็ตรงนี้แหละนะครับความสมจริงที่ยังหลงเหลืออยู่ในเกม Car Parking นั่นก็คือระบบการเติมน้ำมันนะครับผมถ้าคุณไม่รวยจริงเนี่ยคุณแบบว่า ต้องมาเติมตรงเนี้ย ถ้าถ้ารวยเนี่ยขี่ให้หมดไปเลยครับผมแล้วก็กดซื้อได้เลยมันต้องจ่ายแพงนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปหาแบบว่าท้าคนแข่งก่อน แลมโบคันนี้ว่าไงเพื่อน ใครเพื่อนมึงอ่ะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปรับชมการ กดสลับกันเนี่ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะโชว์อีกอย่างหนึ่งที่มันอัปเดตเข้ามาแล้วท่านผู้ชม บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมบางคนอาจจะรู้แล้วก็สามารถข้ามไปได้เลยเฮ้ยไม่ใช่อย่างเดียวนะมีสองอย่างที่ผมขาดไปอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออ่าจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์แต่งรถนะครับผมอ่าแล้วผมจะลองแปะให้ดูท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมพวกสติกเกอร์พวกตัวอักษรที่ผมแปะ อาร์ สามสิบห้า อยู่ตอนเนี้ย ซึ่งเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่ทั้งหมดเลยเป็นไอเขาเรียกว่าฟอนต์ฟอนต์ตัวใหม่นี่ครับผมปกติมันจะถึงตรงอ่าตรงเนี้ย แต่อันนี้คือมีเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเพิ่มเข้ามาอีกเจ็ดฟอนต์อุ้ยฟอนต์นี้อย่างเฟี้ยวอ่ะเอาจริง ดู Car Parking เป็นฟอนต์แบบสไตล์แนวแบบ แนวพังๆนิดนึงนะครับผม เนี่ย Car Parking อุ้ยโคตรโคตรเท่ว่ะ เฮ้ยเท่จริงเท่จริงอันนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกไปก่อนรู้สึกว่าเลอะเทอะชิบหายไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกท่านผู้ชมในคลิปนี้ด้วยนะครับผมโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมอย่างอื่นเลยกดไปที่ตั้งค่าไม่ใช่อย่างอื่นหรืออย่างแรกดิพูดผิดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วก็กดไปที่ interface นะครับผม อ่าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับมันจะมีคำว่า edit hub ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งในโหมดออนไลน์นี่มันไม่มีนะใช่ไหมมันไม่มีแล้วเอ้ยมีหรือเปล่าวะ มันไม่มีเนี่ยมันต้องเข้ามาในโหมดนี้อย่างเดียว ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะครับ Edit Hub กดเข้าไปเลย อ่า ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยคือเราสามารถปรับแต่งอะไรก็ได้แบบตามใจชอบเลย เราจะเอาพวกไอคอนตรงหน้าจอตรงไหนไปวางที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเห็นไหม นี่เราสามารถเอาไปไปที่ไหนก็ได้ เราติ๊กหนึ่งทีให้มันขึ้นกรอบสีเหลืองแล้วเราก็ปรับความใหญ่ความเล็กความใหญ่ได้ อ่า เห็นไหม สะดวกสบาย อันนี้เผื่อบางคนไม่รู้นะครับผม แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าคนไม่ไม่ติดตามการอัปเดต หรือว่าไม่เข้าไปดูว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างนี่ก็อาจจะไม่รู้จริงๆนะครับผม อันนี้ผมก็มาบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อ่า ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของ Edit Hub นะครับผมกดเซฟไปเลย อ่า มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมกดออกไปเลยแล้วกัน
A few moments later.
Dodge Challenger Dodge Charger เอส อาร์ ที แปด ท้าแข่งไม่ได้ บักกี้ก็ท้าไม่ได้ครับ ใครมันบีบแต่มานั่น ท้าใครได้บ้างเนี่ย ไม่มีใครอยากจะเล่นกับผมด้วยเลย อ่า มาครับผม โอเค อ๋อ ออนไลน์มันก็ Edit Hub ได้นี่หว่าทุกคน <laughs> เออ ตอนแรกทำไมผมหาไม่เจอวะ วาย ที วาย ที คืออะไร มาท่านหลอด เอ็น เอฟ เอส Need for Speed เหรอ อ๋อ เป็นการชมรถเราด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรถผมมันออกตัวแบบแปลกๆวะเนี่ย นี่ฮะ กดสลับ เอฟ ดับเบิลยู ดี กับ อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับผม ดูเวลาครับ นี่ครับผม เจ็ด วินาที แต่คู่แข่งเรานี่ยังตามมาไม่ทันเลย เหมือนว่าระบบแข่งจะบั๊กหรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้บั๊กนะ เอาใหม่อีกรอบนึง อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะไม่กดสลับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เวลาเท่าไหร่ เมื่อกี้ได้เจ็ด one second โอเค รอบนี้ไม่กดสลับนะ เมื่อกี้ได้เจ็ดวิ เจ็ดวิต้นๆนะครับผม เอาว่าคู่แข่งเราโหดเถื่อนจ้าดเลย <laughs> โอ้ อุ้ย เอาว่า เฮ้ย เห็นไหม ไม่กดสลับได้แปด ทำไมมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนี่ ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ยางรถผมแล้วตอนนี้ เพราะว่ายางรถผมเนี่ยมันเหลือแค่สี่สิบแปด ออกตัวล้อฟรีกระจุยกระจายเลย อ่ารอบนี้ผมขอกดสลับหน่อยเด้ออย่าหาว่าผมจะโกงเด้ออ่าเห็นไหมเจ็ดวิต้นต้น เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบที่ไม่กดสลับกันบ้างนะทุกคนเดี๋ยวให้เขาชนะผมบ้างแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมนี่แบบเบอร์เกิน <laughs> ถึงกับขอเทรดกันเลยทีเดียวเซียวเอาขอแรก เอาว่ากอล์ฟโบกสวาเกนว่ะทุกคนแซงผมไปแล้ว เอาว่าเอ้ยเขาไม่เขาไม่แข่งแล้วว่า <laughs> เห็นไหมทุกคนมันยังกดสลับได้อยู่นะผมกดสลับเวลาลงไปเจ็ดวิต้นๆแต่ถ้าไม่กดเนี่ยเวลาขึ้นมาประมาณแปดวิกว่าๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะท้า อาร์ สามสิบห้า คันนี้จริงๆผมควรจะไปเปลี่ยนยางมาใหม่นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยางรถผมเนี่ยหมดแล้ว ซึ่งออกตัวนี่ล้อฟรีกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะขอ burn ยางหน่อยละกันนะ อ่ะ burn ยางผมจะเข้าเส้นแล้ว ไม่ต้อง burn ละมั้งยางเหลือแค่นี้ <laughs> burn ไปก็ล้อน่าจะออกตัวฟรีกระจุยกระจายอยู่ดี อ่ะโอเคอุ้ย อาร์ สามสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแรงม้ามาเลยครับผมพร้อมบวกอะวันนี้บอกเลย กดสลับนะครับผมรอบนี้ฮะ ยิ่งสลับเร็วเท่าไหร่ความเร็วเราก็ยิ่งดีนะครับผม โอ้โหหายกดทุกรอบอ่ะ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ คิดดูแล้วกัน อาร์ สามสิบห้า คันนั้นแบบ what เฮ้ยกู หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้านะเพื่อน อาร์ สามสิบห้า สีสีชมพูคันนั้นบอกแล้ว <laughs> แรงม้าโคตรเยอะแต่ทำไมแพ้ได้ไงวะเนี่ย โอเคเอาใหม่อุ้ยผมเห็นหัวลากผมละเสียวหัวลากจริงๆเลย เอ้ยผมว่าไม่กดสลับนี่ผมก็วิ่งชนะเขาอยู่ปะ เพราะว่าเขาได้สิบวิเลยนะ เอาว่าอุ้ย เอาว่าทุกคน อย่างตึงว่ะเฮ้ย ห่างกันแค่แบบเสี้ยวเสี้ยววิวินาที อ่ารอบเมื่อกี้ผมไม่ได้กดสลับนะแปดวินะ แล้วรอบนี้ผมกดสลับเอาอีกแล้วหัวลากเอาอีกแล้วมันเล่นผมอีกแล้วว่ะทุกคน อ่าแต่พี่ต้องกดสลับนะน้อง อาร์ ดับเบิลยู ดี เอฟ ดับเบิลยู ดี อ่ะโอ้โหเกือบลงไปหกวิเอ้าผมว่าระบบระบบมันบั๊กแล้วทำไมมันขึ้นสามสิบสามวิเหรอเมื่อกี้นี่ คู่แข่งเราได้สามสิบสามวิน่าจะเป็นที่ระบบของเกมมันบั๊ก อันนี้ผมไม่เกี่ยวแล้วแต่ที่รู้ๆคือผมเกือบลงไปหกวิอ่ะ ทั้งที่ยางรถผมเหลือแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมวิ่งได้เกือบ หกวิอ่ะเจ็ดวิเป๊ะๆเลยโอ้โหโคตรดี น่าจะลงไปหกวินะเมื่อกี้ อ่ารอให้เขา burn ยางก่อนสักครู่หนึ่งนะลายรถผมสวยป่ะทุกคนเอาแล้วไฟหน้ารถผมนี่ไปโดนอะไรมา ไปชนอะไรตอนไหนวะเนี่ยไม่ทันได้สังเกตโอ้ไม่สวยเลยอ่ะ มันน่าจะปิดระบบแบบว่า ความสมจริงในการชนได้นะโอเคมาฮะ รอบนี้เดี๋ยวผมจะกดสลับอีกรอบฮะเหมือนว่าคู่แข่งเรานี่จะไม่ยอมเลยฮะ ไปครับ ยาวๆกันไป นี่เสียงคีย์บอร์ดผมดังไหมทุกคนอุ้ยมีมุมกล้องแบบนี้ด้วยเหรอ อุ้ยแปดวิเลย อันนี้คือกดสลับแล้วแปดวิเลย น่าจะเป็นที่ยางรถผมอ่าเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไง อาร์ สามสิบห้า ไม่ต้อง burn ละมั้งเพื่อน burn ขนาดเนี้ยยางนายน่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> อือหือ โอ้หายว่ะทำไมเขาออกตัวอืดจังอะเขาเฮ้ยเฮ้ยพังอุ้ยดีนะที่เข้าเส้นก่อน <laughs> เอาอีกเอาอีกมาแข่งด้วยกันอยู่สองคนนี่แหละอย่างมันแหละถือว่าเป็นการทดสอบรถไปในตัว อ่ารอบนี้ขอสลับละกันเด้อขอแบบผมขอโหดเลยนะ เนี่ยโอ้ต้องไปเปลี่ยนยางมาใหม่แล้ว <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามันออกตัวล้อฟรีแบบเยอะจังอะ ตั้งตั้งแต่แบบหลังๆอัปเดตมา เจ็ดวิว่ะแล้วคนนี้เขาไม่ยอมผมด้วยนะทุกคนประเด็นอ่ะเดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวผมจะพอละผมจะเปลี่ยนไปเอารถคันใหม่มาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม last match อ่ะเดี๋ยวผมไม่กดสลับให้เขาดีกว่าจะหาว่าผมโกงอะไรแบบเนี้ย ไปไม่กดสลับให้นะ โอ้โหเสียง อาร์ สามสิบห้า นี่แบบเพราะมากเลยผมชอบว่ะ ชนะปะ ก็ยังชนะอยู่ดีพอแล้วพอแล้ว พอแล้วอ่าพอแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยอู่แข่งกับผมแบบหลายรอบเลย โอ้กว่าจะหาคู่แข่งแบบนี้ อ่าผมไม่รู้ผมไม่รู้พิมพ์ภาษาอังกฤษยังไงเขาบอกว่าได้ยังไงอ่ะวิ่งได้ยังไง ไม่สวป อ่าไม่ใช่ละอันนี้คนนี้เขาชื่ออะไรวะเมื่อกี้เขาถามว่าได้ยังไงผมเลยบอกเขาไปว่า เอฟ ดับเบิลยู ดี กับ อาร์ ดับเบิลยู ดี อ่ะแล้วเขาจะขอลองมาอีกรอบนึง โอเคได้เลย ดูเดี๋ยวผมจะวิ่งแบบไม่กดสลับนะดูจะให้เขากดสลับ แสดงว่าคนนี้เขาเพิ่งรู้นะครับเนี่ย อันนี้ผมไม่กดสลับ แต่เขาก็ยังช้าอยู่ดีปะ เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้กดสลับเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปลี่ยนรถเอาอีกคันหนึ่งมาทดสอบให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเจนๆไปเลยว่ามันยังสลับได้อยู่นะครับซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนี่คือแบบว่า ผมอาจจะไม่รู้จริงๆแหละท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผมอ่าอีกคันหนึ่งเขาเป็นคันนี้อ่ะที่ผมแต่งไว้อันนี้ผมก็แต่งเล่นๆนะท่านผู้ชมอาจจะมองว่าไม่สวยอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณท่านผู้ชมเลยนะครับ <laughs> วิจารณญาณกันเลยทีเดียวเซียวนะฮะอ่าเซตจูนก็มีประมาณนี้เลยเซตจูนเดิมๆผมไม่ได้ปรับอะไรคือนี่คือเดิมๆหมดเลยโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในด่านไฮเวย์กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมมีน้องบางคนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่พี่ช่วยทำคลิปให้มันยาวๆหน่อยได้ไหม อันนี้คือผมทำประมาณเฉลี่ยนะเฉลี่ยอยู่ประมาณสิบแปดนาทีต่อหนึ่งคลิปนะครับผม แต่น้องบางคนก็ยังบอกว่า คลิปผมมันสั้นเกินไปอยากได้ยาวกว่านี้ซึ่ง ในความคิดของผมนะผมว่าถ้ายาวกว่านี้เนี่ยมันจะดูยืดเยื้อแล้วมันจะดูน่าเบื่อยังไงไม่รู้อันนี้คือผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบหรือเปล่าถ้าคลิปมันอาจจะแบบ แบบว่าสักยี่สิบห้านาทีขึ้นไปอะไรแบบนี้ต่อคลิปหนึ่ง ท่านผู้ชมเลือกระหว่างยี่เอ่อสิบแปดนาทีขึ้นไป กับ ยี่สิบห้า นาทีขึ้นไปท่านผู้ชมช่วยช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่าท่านผู้ชมอยากจะ รับชมแบบไหนนะครับผมอยากจะเอาสั้นหรือเอายาวเพราะว่าถ้าผมทำสั้นบางที คนเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ เหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากดูอ่ะคลิปมันสั้นเกินไปเอออันนี้แบบตามความรู้สึกที่ผมทำแบบทำคลิปนะแต่คลิปยาวๆเนี่ยคนจะชอบดูกันเอออันนี้ก็แบบ เออก็แปลกดี แต่บางคลิปคลิปยาวแบบยาวเวอร์เกินคนเขาก็ไม่ค่อยดูกันเลยนะอันนี้ผมก็แบบ what <laughs> ถึงก็ต้องพูด what กันเลยทีเดียวผมก็เลยอ่ะเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่สักประมาณประมาณนี้แหละสิบแปดนาทีกำลังดีโอ้ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เกมค้างไปแป๊บหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับทุกคน World Shell มันกลับมาแล้วนะเราสามารถขายรถได้แล้วนะครับผมนี่ World Shell กลับมาแล้วเห็นไหมอย่างที่ผมพูดไว้เลยแต่อาจจะมาช้ากว่าที่ผมพูดนิดนึงเพราะว่าผมบอกไว้ว่าประมาณ สองสาม วันมันจะกลับมาแต่นี่มันล่อไปอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งนี่กว่ามันจะมานะครับผม World Shell เขายังไม่ได้เอาออกนะครับผมเพียงแต่ว่ามันเข้ามาช้านะครับผมอ้าวท่านผู้ชมครับเกมผมมันเป็นไรวะเนี่ยผมกดเข้าห้องออนไลน์ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ผมใช้รถคันนี้เข้าไปแล้วเหมือนว่าเกมมันค้างนะเหมือนว่ามันจะบั๊ก โอเคเดี๋ยวผมจะอ่ะเอาลองลองเอากระบะคันนี้เข้าไปอ่ะเอาเอากระบะซิ่งมา test ก็ได้นี่เป็นไงผมแต่งลายไว้โคตรกวนโคตรกวนส้นเลยครับ ไอ้แนวแนวออฟโรดแนวออฟโรดนะฮะแต่ก็พอวิ่งได้อยู่ โอ้โหอันนี้เป็นน่าจะเป็น Ford นะครับใช่ปะ Ford Raptor อะไรประมาณนั้นปะ U Shell อ่าแล้วเราไปหาแบบคู่แข่งสักหน่อยละกัน มีใครที่จะแข่งหรือเปล่าแบบขอตึงๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยเอออยากได้ตึงๆอ่ะกระบะซิ่งอยากเจอตึงๆอ่ะครับโทษทีน้อง เอ สิบห้า คันนี้ว่าไงคันสีน้ำเงินโอ้ยอันนี้มันห้องเดิมที่ผมเข้ามาเล่นเมื่อกี้นี่ว่านี่ไงคนนี้ที่ผมแข่งด้วย โอเคมา สี่ร้อยเมตร โอเคไม่ต้องบงต้องเบิร์นมันหลอกยางอ่ะ โอเครอบแรกผมจะขอกดสลับก่อนนะ แรงมารถผมเท่าไหร่วะเนี่ยผมไม่ได้ดูด้วย เอาว่ะตึงๆไป ทำให้ เอ สิบห้า มันดูหน่อยว่ารถเราก็แรงเหมือนกัน โอ้โหโดนแซงว่ะทุกคนครับ โอ้โหเข้าเส้นพร้อมกันด้วยโอ้โหเวลาแบบ ขอแก้มือหน่อย ขอแก้มือหน่อย แปดจุดหก นะเมื่อกี้กดสลับอ่ะมาดูรอบนี้ไม่กดสลับ สำหรับกระบะซิ่งเรา <laughs> ไม่กดสลับนะครับผม เอ้ยทำไมเขาออกตัวช้ากว่าผมอะ สงสัยลืมกด ไม่กดสลับสิบวินาทีนะครับผมโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนี่ครับผมเห็นไหม กระจ่างแจ้งกันไหมทีเนี้ยคือระบบมันยังสามารถแบบกดสลับได้อยู่ เฮ้ยผมชอบส่งรถคันนี้แบบโคตรเฟี้ยวแหม มีไฮไลท์เกมด้วย อย่างตึงอ่ะบอกเลย ตรงนี้เขาทำอะไรเอ้ยเอ้ยโอเคท่านผู้ชมในส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเกม Car Parking Multiplayer นะครับผมก็จะมาแสดงให้ท่านผู้ชมดูว่าระบบการกดสลับมันยังสามารถทำได้อยู่เพียงแต่จากเปลี่ยนเปลี่ยนจาก Diff Diff Mode กับ เอฟ ดับเบิลยู ดี เป็น เอฟ ดับเบิลยู ดี กับ อาร์ ดับเบิลยู ดี ก็คือเปลี่ยนเป็นสลับขับหน้ากับขับหลังสลับกันนะครับผมก่อนหน้านี้เราต้องใช้ diff กับขับหน้าสลับกันอ่าโอเค เข้าใจตรงกันยังสามารถทำได้อยู่นะครับผมแล้วนี่ก็อีกอันนึง Edit Hub อันนี้ก็สามารถปรับหน้าต่างได้แบบตามใจชอบเลยทุกคนจะเอาตัวไหนไปวางไว้ไหนอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการมาทำคลิปของผมในวันนี้ท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปกันอีกนานๆนะครับผมผมแบบต้องการกำลังใจจริงๆนะครับผมกดไลค์คือกำลังใจนั่นแหละโอ้โหดูแม่นางคนนี้ใส่ชุดอะไรมาวะเนี่ยเป็นชุดอะไรทำไมผมไม่เคยเห็นดูดิเหมือนเป็นชุดแบบชาวแบบพวกอาหรับอะไรแบบนี้ปิดหน้าปิดตาโอ้โหแบบนี้ไม่ต้องปิดละมั้งเนี่ยมาอยู่แก๊งรถเนี่ยมันต้องแบบว่าแนวแบบอ่าธาตุทองซาวอ่ะเออ <laughs> แนวรถซิ่งมันต้องแต่งตัวแบบอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาสเกิร์ต